สวัสดีพี่น้องปองปายหญิงๆทั้งหลายสุผู้สุคนจ้า ทักทายมิตรรักแฟนเพจ พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนนำกันเด้อจ้าเด้อ สงกรานต์ปีนี้ปิ่มสิพาพี่พาน้องไปกินกับข้าวอีสานบ้านเฮาจ้า เริ่มต้นด้วยการเดินทางเลยจ้าพี่น้อง ถนนเส้นนี้ก็เป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาของคนอีสานบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะ มันก็คือว่าถนนมิตรภาพวิวสวยๆนั่นเองจ้า ขับรถบ่กี่ชั่วโมงก็ถึงบุรีรัมย์บ้านปิ่มแล้วจ้าพี่น้อง ปิ่มก็ออกมาชมวิวทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะจ้าเนาะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์รับโอโซนดีๆจ้า มื้อแรกที่มาถึงบ้านเดี๋ยวปิ่มสิพาพี่พาน้องเนาะจ้าเนาะมาเบิ่งอีแม่เพิ่นเฮ็ดกับข้าวจ้า อันนี้ก็เป็นแม่ปิ่มเองเนาะจ้า เพิ่นกำลังก้อยกุ้งจ้าพี่น้อง เพิ่นได้กุ้งสดๆมาจากเอ่อที่เขาไปไสมาขายนั่นแหละจ้า <laughs> บ่ได้ไปไสเองดอกจ้าพี่น้อง ซื้อเขาจ้า แต่ว่าสดแฮงๆค่ะพี่น้อง ก็มีผักเนาะค่ะเนาะ ผักชีผักหอมแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆเนาะค่ะ แม่ปิ่มเพิ่นก็เอ่อเฮ็ดก้อยกุ้งให้กินจ้า เตียงที่แม่เฮ็ดกับข้าวอยู่ก็จะเป็นเตียงหลังบ้านเนาะจ้าเนาะ บรรยากาศดีอากาศปลอดโปร่งค่ะ ส่วนข้างหลังแม่นั่นก็จะเป็นบ้านน้าจ้า บ้านน้ากับบ้านปิ่มก็จะอยู่ติดกันเนาะจ้าเนาะ นี่แม่เลาก็เริ่มลงมือเฮ็ดแล้วจ้าพี่น้อง เลาก็บีบบักนาวลงไปเนาะจ้าเนาะ แซ่บๆจั๊วๆ กุ้งก็ยังเด้นต่องแต่งต่องแต่งอยู่ในครกอยู่จ้าพี่น้อง แค่เห็นบรรยากาศ แค่เห็นขั้นตอนการทำของแม่ปิ่มก็น้ำลายแตกจั๊วๆท่าแล้วจ้าพี่น้อง แล้วแม่เพิ่นก็พอแต่ปรุงเครื่องเสร็จแล้วแม่เพิ่นก็มาตำตำตำเนาะจ้าเนาะ เพื่อที่ว่าให้มันเข้าเครื่องเอ่อ เสียดายก้อยกุ้งรอบนี้บ่มีบักกอกนาใส่จ้าพี่น้อง อันนี้ก็หวดน้ำปลาร้าลงไปเนาะจ้าเนาะ แซ่บๆ เพิ่มความนัวเนาะค่ะ ใส่ข้าวคั่ว ผักแม่เลาก็ซอยสดๆนี่ล่ะจ้าพี่น้อง แม่ก็บ่ทันได้ชินกับกล้องปานใดเนาะจ้า เพิ่นก็บ่กล้าแนมกล้องเนาะจ้าเนาะ <laughs> ไว้รอบหน้าถ้าปิ่มมีโอกาสเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาแม่มาทักทายสวัสดีพี่น้องแฟนเพจทุกคนเนาะจ้า เริ่มแล้วจ้า แม่ก็เริ่มใส่เครื่องปรุงต่างๆลงแล้วจ้า ผักหอม ผักชีที่ซอยเมื่อกี้ก็ใส่ครกจั๊วะลงไปเลยจ้า แล้วก็คนๆๆโคเลโคเลให้มันเข้ากันเนาะจ้าพี่น้อง ก็ขออภัยเนาะค่ะ กล้องปิ่มก็บ่ค่อยชัดปานใดเนาะจ้า เสร็จแล้วก็จั๊วะลงจานเลย พร้อมแซ่บรึยังจ้าพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ มาแซ่บแซ่บกับปิ่มเด้อจ้า มาพาฟินกินนัวนำกันจ้า แล้วแล้วแม่ก็ซิมฝีมือเจ้าของ <laughs> นี่ค่ะก้อยกุ้งของแม่เนาะค่ะเนาะ ก้อยกุ้งรสชาติแซ่บคักแซ่บแน่ค่ะ กินกับข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่จ้า สีสันเข้าตากรรมการอย่างพี่น้องบ่น้อจ้า แซ่บๆเด้อจ้า อยากให้มากินนำเด้อจ้า สำหรับกับข้าวมื้อนี้ก็จะมีหม่ำเอย ไส้กรอกเอยเนาะค่ะเนาะ หม่ำก็จะเป็นหม่ำเนื้อ ไส้กรอกเนื้อ ก้อยกุ้งต้มปลาข่อ แล้วก็แกงไข่มดแดงใส่หยวกกล้วยเนาะจ้าพี่น้อง มัวแต่เว้าท้องก็ฮ้องจอกๆ แล้วจ้า หิวข้าวแล้ว เฮามาปั้นข้าวเหนียวกินกับกับข้าวแซ่บๆ กันจ้า